สบตาที่ไรละหัวใจวุ่นวาย
มื้อนี้ยายกุ้มสายเปย์พาพี่น้องมาชมมัน
หมายมาหาหรือมาหากันแน่
สาวผู้ไทยนะคะเนาะสาวผู้ไทย
หมายมาหาหรือมาหากันแน่พ่อได้เห็นแต่ในเป้ยังตา
เพิ่นมางานแต่งเด้อมื้อนี้เด้อ มางานแต่งแต่มาในในชุดเสื้อสีขาวค่ะ
เดือนเจียมฟ้ายังมีเมฆมาบังป่าตายังตาคนก็มีแนวเตือน
มาในชุดเสื้อสีขาว เสื้อผู้ไทยของยายกุ้มสายเปย์นี่แหละค่ะ นี่ค่ะเพิ่นกำลังม้วนๆค่ะ
เตือนกันได้ละเอาใจออกห่างไว้ให้ตายังฟ้า
นี่คือนักร้องนักร้องประจำหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนักร้องประจำหมู่บ้าน
เหมือนยัง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปมองสาวใดบ่อาย
นี่ค่ะนี่ค่ะสวยๆเนาะค่ะเนาะ
รับแขกด้วยนะครับแม่ครัวต้อนรับแขกด้วย
ตาหนอ มองละจ้องกันทุกมือแต่ไม่น่าเชื่อละว่าเขาจะมือ ทำห้องการทำให้เราค่อยเถินเขาไม่เผชิญละสายตาจริงใจ รู้ดีว่าสายตาที่ มองแล้วบังอาจเป็นเม็ดจะแต้มไป
สาวเสิร์ฟสาวเสิร์ฟกับ
สายตา จากตาย้อนไหล
สาวเสิร์ฟก็ใส่ชุดผู้ไทยเด้อพี่น้องสาวเสิร์ฟก็ใส่ชุดผู้ไทย
ทำไมทำไมถึงฆ่าใจด้วยตา
นี่ค่ะ
เอาเข็มจิ้มตาให้บอดแต่ได้ไปสอดกะสองเหมือนเป็นมา
อนุรักษ์วัฒนธรรมเนาะค่ะเนาะสาวเสิร์ฟก็ใส่ชุดผู้ไทยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยๆเนาะค่ะเด้อ
มุสา เข็มเย็บตาละจิตกันทันใด
<laughs>
ตามีกันสองหน่วย
แล้วแต่ฉันค่ะ
ใจแต่ด้านตามีกันสองหน่วยเลี้ยวไปใส่ที่ค่อยบ่เห็นมือทั้งแรงเอาให้แชมตาพิฆาตทั้งสองบ่ให้มองสาวใดจังสิสมใจน้อ
ชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศของงานแต่งค่ะนี่ค่ะ
จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ นักร้องท่านต่อไปเชิญเลยนะคะ
นี่ค่ะ เสื้อผู้ไทยสวยๆกำลังพากันม้วนนะคะเนาะนี่ค่ะ
ถ้าไม่มีดีเจจะร้องเอง
นี่ค่ะคือรีวิวของงาน
เชิญเชิญเชิญ
งานแต่งของ ของหลานสาวของยายกุ้มสายเปย์นะคะเด้อนี่ค่ะ
มาทำไมมาทำไมนางรำนะ
สวยๆนะคะเด้อเสื้อกับ
ขอถ่ายรูปเลยนะคะนางรำ
เสื้อกะงามค่ะ เสื้อกะงามพี่น้องมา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 
กดตรงนี้ให้ด้วยนะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
กดตรงนี้
อ่าโอเค
ครับวันที่เก้า
มันจะได้รูป
ให้ผู้ช่วยบุญ
เอาเอารูปใช่ไหม
กดตรงนี้ก็พออันเดียวเธอเดียวกดตรง
ขอความสุภาพ
อ่าอ่าอ่า
นี้เธอเดียว
รอบโบสถ์งานบวชลูกชาย
เอารูปใช่ไหมอ่า นี่เสื้อสาวผู้ไทยสวยๆค่ะ
เด้อ
เอาแอปกันสวยๆหน่อยค่ะ เอาพร้อมกันหรือยังคะ อันผู้ชายนะเด็กกรุณาเป็นระเบียบหน่อยค่ะอ่า อ่ะขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อย เออ มันต้องยับไปอีกได้เก่ง มันบ่เห็นเออนั่นแหละเออเออ
มองกดมองนี่มองเดียวเลย
บ่
กด
อ่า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 โอเค
กดครั้งเดียว
อ่ะหนึ่งสองสาม อ่าโอเค กดไลค์หน่อย ได้ยัง อ่า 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 เสื้อผู้ไทยพี่น้องใส่ไปใส่กะงามใส่มางานแต่งกะงามใส่ ไปล้างถ้วยก็ได้นะพี่น้องเนาะเสื้อผู้ไทย ขอตังค่ะ ตังหน่อยค่ะ อ่าโอเค โอ้ย เห็นบ่เสื้อผู้ไทยของยายกุ้มสายเปย์นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่มาเป็นสาวเสิร์ฟมื้อนี้เพิ่นใส่มาเป็นสาวเสิร์ฟให้อันงานแต่งของหลานสาวของหลานสาวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สวยสวย
ทุกคนได้มาเท่านะ ทางเราทุกคนเป็นพรอมวน
นี่ก็ของผู้ชายเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ของผู้ชายของผู้ชายจะเป็น ในแบบสีกลมเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอยเนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่ป้ายแดงของยายกลุ่มสายเปเด้อนี่เด้อเพิ่นบ่ทิมเสื้อผู้ไทยเพิ่นไปทางใดเพิ่นก็ใส่แต่เสื้อผู้ไทยพี่น้องเพิ่นอนุรักษ์วัฒนธรรมเฮาเนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอยเพิ่นค่ะ ผู้ซอยยิ้มแน่ค่ะ ผู้ซอยก็ยิ้มนะย่าดอกพี่น้องเออเพิ่นใส่เป็นทีมได้มื้อนี้พี่น้องเห็นบ่ใส่เป็นทีมจะสวยค่ะ เสื้อผู้ไทย สวยสวย ทางนี้ก็ทางนางรำ นางรำสาวเสิร์ฟเนาะค่ะเนาะจะเป็นสาวเสิร์ฟค่ะนี่ค่ะ เอ่อ มื้อนี้เพิ่นจะบ่ใส่ผ้าถุงเพราะว่าเพิ่นมาเป็นสาวเสิร์ฟเพิ่นก็เลยใส่
ใจดวงนี้ยิ่งจันทอใจดวงนี้ยิ่งจันทอเหมือนเป็นที่มองที่ตาเงามองสาวๆที่ยังสับสนในสายตาต้นคนเมา
ใส่เสื้อผู้ไทยสีขาวกับกางเกงสีดำ ผ้ามัดแอวสีแดงเนาะค่ะเนาะผ้าสบายมัดแอวสีแดง จะจะได้กระชับกระเฉงกับการ
โอ้เอ๋ยพี่ฉันลำลอยโอ้เอ๋ยพี่ฉันลำลอยอยากลอยอยากมีน้องอีกคน
ยกผ้าขาวเสิร์ฟให้แขกเนาะค่ะเนาะ
จนแม่แรงใจอยู่ขอให้ได้รับรู้บ่นี้ที่บ่นี้เป็นผู้พี่แก้เลยกองหนุนยามมีหุ่นฉันเสียสิเพมือดีอา
นี่ค่ะ
น้ำมากมายฉันได้ชะกันช่างมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราทนเขาคนช่างเขา
เพิ่นพากันโมนพี่น้องโมนงานแต่งกับโมนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวมือสาวสู้ทุก เมื่อ
ผู้ใดมีแล้วบ่เนาะมื้อใดเนาะถ้าผู้ใดมีงานแต่งก็มาติดต่อเสื้อผู้ไทยกับยายกลุ่มสายเปย์ได้เด้อค่ะเด้อไปออกงานค่ะ
อย่ากลัว
ไปใส่เป็นกลุ่มค่ะพี่น้อง ใส่เป็นกลุ่มจะสวยถ่ายรูปออกมาสวยค่ะ
ใจแรงใจยิ่งใหญ่ก่อนที่ใจแรงใจยิ่งใหญ่เกิดแรงใจยิ่งหอมยยงอยากเข้ามาหาที่ดังหาที่รักพี่ถึงจะมีแรงใจหากใช่ก็ไม่ หากพี่ชาย บ่ไม่มา
สำหรับเสื้อผู้ไทยของยายกุ้มสายเปย์มีทุกเบอร์ทุกสีทุกไซส์เนาะค่ะเนาะก็คือเก้าหั่นละค่ะใครที่อยากติดต่อกับยายกุ้มกับศูนย์แปดหกสองสามห้าสามห้าเก้าศูนย์เด้อค่ะเด้อทางเพจกับเพจเสื้อผู้ไทยบายสาวมักมนมน สระโอมอมาไม่โทนอหนูเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
พบกับนักร้องคนต่อไปนะคะใช้เรื่องเดียวเด้อค่ะเด้อ
เห็นแล้วจะได้สวยค่ะ สวยสวยสวย
เอาฟังสะพายเงินแสน
ดูแลแขก
สะพายเงินแสนเด้อวันนี้เด้อ บ่แม่นแสนเดียวได้สามแสน
เห็นบ่เวลาเวลายืนเรียงแถวงามบ่พี่น้องงามบ่เสื้อผู้ไทยงาม เห็นบ่เห็นบ่ พี่น้องผู้ใดเบิ่งเบิ่งให้จบคลิปแล้วค่ะเด้อจะได้เบิ่งเสื้อผู้ไทยงามงาม
เอาฟ้อนฟ้อนสะพายเงินแสนเร็ว
อ้าวตอนนี้พระเจ้าฟ้อนเป็นสะพายเงินแสนเพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งนางรำนางรำบ้านคอยพี่น้อง อ่า สวยค่ะ เออ อ้าวเออเออ สวยเด้อค่ะเด้อสวยเด้อค่ะเด้อ นางรำประจำหมู่บ้านนางรำนางรำสายบุญเนาะค่ะเนาะนางรำบ้านสรศรีนางรำสายบุญค่ะ อ่าสวยสวยจ้า นางรำสายบุญ ถ้าสนใจนางรำก็ติดต่อได้เด้อค่ะเนาะนางรำทางบ้านสรศรีค่ะติดต่อยายกุ้มสายเปก็ได้เด้อค่ะเด้อออกงานแล้วแต่ศรัทธาค่ะเพิ่นบ่รับค่ะเพิ่นนั่นบ่ว่างานจ้างงานวาดเพิ่นก็ไปหมดค่ะนางรำสายบุญแต่สำหรับเสื้อก็ติดต่อยายกุ้มสายเปได้นะคะเนาะเสื้อผู้ไทยสวยๆสวยค่ะ นี่คือหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมของ ของนางรำเนาะค่ะเนาะเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนางรำร้องกะหมอลำกะสวยเด้อค่ะเด้อคนนี้ สวยๆเด้อค่ะเด้อกับนางรำค่ะ โอ้ยพี่น้องพี่น้องถ้ามีงานแต่งทางไหนก็ติดต่อยายกุ้มสายเปย์ได้เด้อค่ะเด้ออยากได้นางรำไปโชว์ค่ะ ตอนนี้เพิ่นเพิ่นล่ำเพิ่นกำลังเพิ่นรอรับแขกค่ะรอรับแขกนำอยู่ค่ะ